ว้าย เอาพี่พรให้บ้างพี่พรให้ตรงนี้บ้าง
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
ชื่ออะไรถามก่อนถ้าบายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ชื่ออะไร
ชื่ออะไรครับ
ชื่อโฟครับชื่ออะไรอะครับ
บ๊ายบาย
พูดไม่รู้เรื่องบายบาย
บ๊ายบาย
DJ.
ฝากกดติดตามช่องฟุกด้วยนะครับ
พี่โฟกอันนี้แมวอะไรเนี่ยน่ารักจังเลย
แมวแมวมาครับดูเป็ด
เจอเป็ดด้วยเดี๋ยวไหนเป็ดอยู่ไหนครับ
เป็ด
อุ้ยอุ้ยเป็ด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  เขาเห็นเป็ดไหม พี่เฟียสพี่เฟียสเดี๋ยวเรารออาหารแพะก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะไปให้อาหารแพะกันนะครับ น้องพอสล่ะ อ้าวพอไปตรงนู้นแล้วพอส อะไรตัวอะไรครับ แพะแพะ ตามเฮียพอสไปแล้วแล้วตรงนู้นน่ะ แพะแพะ พี่เฟียสชอบไหมครับ แพะแพะแพะ พี่โบดูตัวนี้สิมันนอนตรงอาหารเลยอ่ะ คุณแพ้สวัสดีครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้วอาหาร นี่มันกินผักอะไรเนี่ย เขากินผักบุ้ง เฮ้ยมาแล้ว โอ้โห ได้ไหมได้ไหม ให้เฮโฟกได้ให้เฮโฟกด้วย โหกินเก่งจังเลยครับ อ่ะ ชื้อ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  โอ้ยโอ้ยโห กินเก่งจังเลยครับ มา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  โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ็ดโอ้โห ได้ทันไหมทันไหม โอ้โหกินเก่งมากเลยน้องแพะ อุ้ยอุ้ยดูสิเขาแย่งอาหารกันนะ โอ้เป็นเจ้าถิ่นหรือเปล่าเนี่ยตัวนี้เนี่ย โหตัวนี้ยังกินไม่หมดเลย ตัวนี้กินตลอดเลยครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยมา แบะ แบะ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  แบะ ว้าย เอาพี่พรให้บ้างพี่พรให้ตรงนี้บ้าง โห
วิ่งมาเลยแล้วมันก็
มีไก่กุ๊กกุ๊กกุ๊กด้วยมีนกด้วยอุ้ย ตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มี ว้าย เอาพี่พรให้บ้างพี่พรให้ตรงนี้บ้าง โห
ไก่จะวิ่ง
ตัวเล็ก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 
ไก่อะ
ดูตัวนี้สิครับมันยืนตรงท่อนไม้ รออาหารจากเด็กๆนะครับ นี่พี่พอสตัวนี้กำลังแอบจ้องเราอยู่พี่โฟก พี่โฟกพี่โฟกตัวนี้นะครับ เขาไม่มีคนให้เขาเลยเนี่ยสงสารเขาจัง <laughs> เอารีบกิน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  เป็นไงพี่พอสตัวนี้เขาอิ่มหรือยังผักบุ้งเราเหลือแค่นี้เองเหรอ ใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้วเร็วๆ
เหยื่อ
โอ้โอ ว้าวอาหารหมดแล้วเด็กๆมาเดินมา
น้ำน้ำน้ำ
เดี๋ยวเราไปดูเป็ดฝั่งนู้นดีกว่าปะ โหตรงนี้นะคะเป็นบ้านแพะที่แท้จริงเลยนะคะมีบ้านเขาด้วยนะ ดูสิ โหอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเลยนะครับ ตรงนี้ก็มี ตรงนี้ก็เป็นฟาร์มแพะเป็นบ้านแพะเหมือนกัน
น้ำน้ำ
มีน้ำด้วย
เจ้ากวาง
ไหนไหนเฮียโฟกเจอกวางครับเพื่อน
มีสองตัวเลยตรงนั้นก็มี
ไหนไหนไหนว้าวพี่กวาง กวางอีกตัวนึงอยู่ตรงนั้นไงครับ โอ้อาหารหมดแล้วอ่ะไม่ได้กินเลยเมื่อกี้ให้น้องแพะกินหมดเลยนะครับ
ให้แต่พวกให้เป็ด
มีแพะเต็มเลยครับ กำลังรออาหารจากเด็กๆนะครับ ดูสิดูสิ ว้าย แม่
เต็มเข้าหา
เฟียสเจออะไรลูก
ปะ
โอ้ยเฟียสเจอปลาคาร์ฟนะเพื่อนๆ อันนี้เป็นวัวนมนะเนี่ย ว้าวมอ
มันที่นั่งผักดีครับ
ว้าย มอ อุ้ย นี่พี่เฟียสเป็ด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  โอ้ เป็ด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  จ้าเอ๋ สวัสดีน้องเฟียสสวัสดีน้องเฟียสสวัสดีมันสวัสดีเฮียแล้วนี่ เจอไหมเจอไหม <laughs> ดูดิมันไม่มีอาหารแล้วครับหมดแล้วครับว้าวโอ้โห ระวังตกนะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับก็เลยถามก่อนถ้า bye bye
บ๊ายบายบ๊ายบาย
คุณชื่ออะไรอะครับ
ใช่คะ
ชื่อโฟครับ
บ๊ายบาย
พูดไม่รู้เรื่อง bye bye
บ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย
มิน สำหรับวันนี้เราขอจบการรีวิวแค่นี้ก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย
เฮ้ยเจอนกขุนทองบ๊ายบาย